สวัสดีค่ะ
เหมือนฟิล์มสมัยก่อนเลย
และวันนี้นะคะเราก็อยู่ในวิชา
Perf Lab Directing ของ พี เอ ปีสามค่ะ
ใช่ค่ะ รำรำวาย วาย บาดีบาชุ
แต่แต่งสมมติกูคิดว่า
มีเรื่องจะเมาตอนนั้นฉันได้แต่งเป็นชุดเจ้าด้วยนะได้ขึ้นไปบนขบวน ขบวนเรียง
เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชม
สองครึ่งก็ได้
การแสดงการแสดงที่
เพื่อนเพื่อนเรา
เพื่อนเราและเรากำกับนะคะในคลาสนี้
ใช่ค่ะ
กลุ่มเราจะเป็นกลุ่มสุดท้ายหมายถึงว่ากลุ่มของไทยเป็นกลุ่มสุดท้าย
กลุ่มไทย แล้วกลุ่มก็เลยไปแล้ว
ก็สามารถขโมยฟุตของกลุ่มเราได้เพราะรับรองว่าดีแน่นอน
รับรองว่าดีแน่นอนอย่างนี้เราต้องไปดูกันแล้ว
พี่มาร์คนะคะ การแสดงได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะตอนนี้ เป็นการแสดงแบบ immersive มาก ขอสายอิงเหรอคะ
พี่มากขอใส่อิง
ใช่เหรอคะพี่มาก
ฉล
กำลังเก็บมะนาวอยู่ค่ะ
อิงหรือ
อ๋อจะขอตาแชมป์เหรอคะ
ทำไมอ่ะ
ข้าวอยู่ที่ไหน
อยู่นี่อันนี้หรอ
ตอนนี้
อ๋อ จะขอสายพายๆเหรอคะ อ๋อ
ฮัลโหลมาก
อ้าว
ไหนบอกจะรีบกลับมา
เฮียเมียหลวงค่ะ
จะจะรับสายก่อน
สวัสดีครับ
ตำนานคนมาดูเต็มห้องแต่
อะไรนะ
คือเพื่อนที่ไปกินอาหารด้วยกัน
ไม่ดีหรอ
กลับมาละ ทหารพัน
ทหารทรงเดรสทหารทรงเดรส
คือคือเมียผมเข้าโรงพยาบาลไง
เอ้า
ใช่ใช่ใช่คือคือคุณคุณคุณก็ต้องคุยกับเมียผมดีๆอ่ะคือเมียผมแบบ ตอนนี้ตอนนี้ เออเออเมียผมก็ใส่หมวกเขามาใส่หมวกสีดำ
ตอบรับอัตโนมัติ
อยากอยากคุยกับเมียผมไหม
เอ้าทับลายแล้ว
กูมีผัวคือพี่มากเนี่ยที่อยู่ในใจ
เอาแล้วเอาแล้วเซลเลย
อันนี้ไปใช้ เร็วคนไปเล่นไปเล่นไปเล่นคู่
ตอนนี้นะคะเราอยู่ในวิกฤตนะคะ ซึ่งวิกฤตคือ
คือวาย
ใช่ค่ะ
กูอยู่ไหน
เมื่อเพื่อนพร้อมที่จะส่ง แต่กรรมการไม่อยู่
อันนี้ส่งไหนอ่ะอันนี้ลงไหนอ่ะ
อันนี้อาจจะลงเออ
เอาไปลงมิดพีเอได้เลยนะ
ไม่คุณหนุ่มอาจจะสนุก แต่นักเรียน
รอ
ไม่สนุกด้วย
การแสดงกำลังจะเริ่มแล้วมิสพีเอ ไม่ทำงานเลยตาแข็งมาก
สวยจริง
ฝึกจิตอะไรกูเนี่ยเป็นพระเหรอ
ความช่วยเหลือ มีโอกาสได้โยกย้ายที่อยู่อาศัยเจอสังคมใหม่ๆ และสามารถเอา
นี่คือรายการ
ไปต่อยอดกับเรื่องงานได้
สะน้องเป็นสาวคอนแก่น เอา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 สวัสดีค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ในที่ Exclusive ที่จะได้เห็นโชว์ทุกโชว์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโชว์ขั้นนะคะ หรือว่า โอ้โห โอ้โห เด้งอีกค่ะ เด้งอีก เด้งอีก เอ๊ะ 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 โอ้โห ชอบเป็นละครที่ immersive อยู่ตรงนี้ก็ดี <laughs> ธิดา ธิดาพูดอะไรสักว่านอน
มึงแพนไปทางนี้ มึงแพนไปทางนี้
อ่ะ
คนสั่งอยู่นี่
ไม่สนุกด้วย
สนุกจริง
เออ
ไม่เล่น
ไม่จอย สวัสดีค่ะประชาชีแล้ววันนี้นะคะเราจะมารีวิวเบาะที่นั่ง วี ไอ พี ของห้อง Chocolate Box นะคะ Chocolate Box Box นะคะ นี่นะคะเป็นเบาะที่นั่ง วี ไอ พี ที่คุณต้องเสียเงินเท่าไหร่คะคุณละแปง
ห้าสิบล้านบาท
ห้าสิบล้าน ในการ
ที่เสียเงิน ไม่ สนุกด้วย
คือต้องเป็นเศรษฐีระดับแบบพันล้านเท่านั้นนะถึงจะได้นั่งนั่งตรงนี้ได้
ใช่แล้วก็จำหน้าไว้นะคะ นี่คือเศรษฐีระดับพันล้านสามคนในห้องห้องนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้สัมผัสกับโซฟาแห่งนี้อยู่นะคะ เราไม่มีเงินไม่มีสิทธิ์มาเข้าข้างจ้ะเอาไปเนาะต้องเสียเงินเนาะ
เป็นนางโชว์
เป็นนางโชว์
เป็นนางโชว์ของเรา
รับจ้างไปอีกที สวัสดีค่ะแล้ววันนี้นะคะ เอออาจารย์แปงนะคะ อาจารย์แปงก็จะพาทุกคนไปชมห้องห้องนี้
ทุกคนนี่ก็เป็น stand ที่เป็นคนดูผู้ชมนั่งดูเนาะอ่าแผนไปที่เวที
อ่า แผนไปที่เวทีค่ะ
นี่เวทีใหญ่ใหญ่โตอลังการรัศดาลัยคือแพ้เรา
สัตว์อะไรคือแพ้เรา
แล้วนี่คือเรื่องอะไรคะเรื่องต่อไป
เรื่องต่อไปชื่อเรื่องว่าเครื่องพุ่งทะยานหมายเลขสี่
อ่า เรามาดูกันดีกว่าว่า อะไรมันจะพุ่งนะคะ
อะไรมันจะพุ่ง
เออ
นี่คนพุ่ง
อ่า อะไรมันจะพุ่งอ่ะลองพุ่งออกมาค่ะลองพุ่งออกมาอันหนึ่งสองพุ่ง
ตอนนี้เราเป็นโชว์ขั้นเป็นโชว์ขั้นเราจะเรียกกันว่าโชว์ขั้นนะคะ
ใช่ขั้นฉาก
ใช่
ตอนนี้คือขั้นฉากอยู่
ใช่เอาเขาเริ่มแล้ว
เขากำลังให้นักแสดงชินกับ
ทุกคนคะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
งั้นเราก็ไปเตรียมตัวไปดูการแสดงนี้กันเลยดีกว่า
จะมองไม่เห็นหน้าอ้าวอ้าวเดินมาหาเรื่องใครไม่รู้ ใช่ใช่เหรอเออจะลงเออ Miss พี เอ
ก็
เออ
ค่ะเดินพาทัวร์แนะนำ
ไม่สนุกด้วย
ใช่ค่ะ มันคือคนเดียวกัน
หนึ่ง
เชื้อเพลิงเดินทางที่ สิบ สี่สิบ
เออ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  ว้ายอันนี้นะคะเป็นห้องลับนักแสดงนะคะ จะก็จะมีความเขียวความเขียวกันทั้งคู่นะคะ
รายการ
สวัสดีค่ะแล้ววันนี้นะคะจะพาไปพบกับตัวละครลับ
ซื้ออะไรของเกิดให้ให้ปุ้ยดีอ่ะ
เดรสสีดำ
ดีไหม
อ่ะ ประตูล็อกเลยมึงประตูประตูไม่ให้เข้า
ฉันน่ะเคยไปเคยไปอั้นฉี่บนหอไอเฟลนะจ๊ะตอนนั้นน่ะเป็น high season คุณสบู่ก่อน high season นะที่
ครบจบ
ห้าดาวทันรู้สึกว่าจะชื่อ
สระผม
Hotel Le Toit Ville เนี่ย
เออเปลี่ยน
Hotel de Tourville หรือเปล่า
ใครก็ต้องอิจฉา
มันหนักแค่สี่สิบห้าเองนะ ฉันว่ามันกินยา
จริงถ้ามาบอกว่าฉันเป็นไทรอยด์อ่ะ
โอ๊ย ไทลงไทรอยอะไร
วาย วาย จิบชาหน่อยไหม
ระหว่างรอนะคะ เราก็มีชาบริการแล้วนะคะช็อปของเราเนี่ยดีจริง
เอออู้
ชาคาโมไมล์
อ่า ชุ่มชื่นลื่นคอ เออ
รู้สึกว่าเสียงกลับมานะคะทุกคน
เอออ่าลองสักที
You with the sad
I don't be discouraged oh I realize โอเคค่ะ พบกับโชว์ต่อไป ดาริน
ดูหน้าคอมเมนต์มากผู้กำกับ
สวัสดีค่ะทุกท่านแล้วตอนนี้นะคะเป็นโชว์สุดท้ายแล้ว ซึ่ง
จะจบด้วยเรื่องอะไร
เครื่องพุ่งทะยานและเรา
ไม่สนุกด้วย แล้วเราก็มารับชมกันเลยดีกว่าค่ะ
รู้แล้ว ไม่ต้องตะโกนก็ได้ นี่มันอะไรวะ ทำไมตัวพวก
เย่เย่เย่
จบไปแล้วนะคะกับการแสดงของเราในวันนี้ ขอบคุณค่ะ Miss พี เอ
สวัสดีค่ะ
อ่า เย้
พบกันใหม่
พบกันใหม่งานหน้าผู้กำกับเดี่ยว สวัสดีค่ะ
และและนะคะสิ่งที่คาดไม่ถึงก็กำลังจะเกิดขึ้น
ก็คือกำกับ
ดูหน้าดูหน้าดูหน้า นี่คือ
กำกำลังแบบ
เออไหน
ถ่ายถ่าย
ถ่ายได้ถ่ายได้
อ่าอ่าอุ้ยถ่ายถ่ายดูดูดู
ดูงานอยู่
เออดูงานต่อไปเออ
ไมคอนวิว กำลังกดอัพโหลด
กำลังกดอัพโหลด
อัพโหลด assignment
ตายแล้ว
ชอบอ่ะก็อยากดูบอก
กำกับเดี่ยว
กำกับเดี่ยวคืออะไร ทำไมมีแต่คนพูดถึง
ผู้กำกับเดี่ยว
กำกับเดี่ยว กำกับเดี่ยว
แล้วกำกับเดี่ยวจะคืออะไร รอดูจนจบคลิปนะคะ
อ่ะมา
เออ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เราทำไมยืนถอยอ่ะ M K สองเจ็ด
เอ็ม เค สองเจ็ด สิ้นหวังอ่ะสิ้นหวังอ่ะ
จากสาขาพัทยา
ให้ยังไงให้ยัง
ไม่
บี เค
ขยง
อยู่ข้างสยาม
อ่ะ
M R T
โอ้เอาอมเลย โอ้ลึกจริงๆ
M ร้อยห้าสิบ
M and M
อ่าไม่รู้ใครตอบได้มาเลย
M ควาเทีย
อ่า
เอ็มเมอรัลที่บ้านไม่ค่อยสอนเรื่องทำมารยาทอะ
อ่า
บ้านไม่ค่อยสอนเรื่องมารยาท
อ่า
M อยู่ร้องตัวทำไมทำ
บ๊ายบาย
ไม่ได้มีค่า
โอเคค่ะ
ไอ้สาวเดิน
เอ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 ็มเอเอ็มเอเอ็ม
ผิดผิดผิดเฮ้ยมันเอามาแล้วมันเอามาแล้ว
อะไรอะไร
กูว่าแล้ว
คุณสามารถ
อยู่หน้าคุณสามารถ
คุณเอานี่ไปใช้
เอานี่ไปใช้ใช้ยังไงอะ
ต้องไปสุดเลย
วาย
sexual
sexual sexual
อย่าอย่าหาอย่าหา
อันนี้ต้องตีด
S H คือ S H เซลทีตีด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 
แย่แล้วแย่แล้วคุณหนุ่มอยู่มันก็มันก็ไม่ไม่เว้น
ครูอยู่ก็ไม่เว้นนะเฮีย
อ่ะได้ไหมค่ะ
ปวดขี้ออกเลยปวดขี้ปองร้ายปองร้าย
ไม่
และงานกำกับเดี่ยวก็คือ งานต่อไปค่ะทุกคน แล้ววันนี้ก็ขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
คนนั้นอะ